พบกับอาจารย์ก๊อปปี้สายมู Channel ครับ ทำบังสุกุลอัฐิวันสงกรานต์อย่างไรให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง เคล็ดลับดีๆที่อาจารย์ก๊อปปี้เอามาฝากในวันนี้ การทำบังสุกุลอย่างไรให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง ลูกหลานที่มีการทำมาค้าขาย บางทีนอกจากจะขยันทำงานแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาถือเคล็ดกันมานั่นก็คือการหมั่นทำบังสุกุลอัฐิ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษในทุกๆปี เพื่อให้อานิสงส์ของการทำบุญนั้นส่งให้ครอบครัวเจริญก้าวหน้าและมั่งมีสีสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองสืบไป แน่นอนนอกจากสงกรานต์แล้ว บางครั้งบางคนอาจจะทำก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์ก็ได้แต่จะให้ดีก็คือเราก็ทำในช่วงเวลาสงกรานต์การทำบังสุกุลก็จะมี การนิมนต์พระสงฆ์เนี่ยไปประกอบยังสถานที่บรรจุอัฐิหรือบางบ้านเนี่ยมีการเก็บ อัฐิไว้ที่บ้านก็จะนำอัฐิเนี่ยไปรวมกองไว้ที่วัด แล้วก็มีการพระมาสวดทีเดียว แล้วแต่ว่าเราสะดวก ในการกำหนดวันด้วยการนิมนต์พระด้วย ก็คือจะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลให้แก่ท่านทั้งหลาย อีกทั้งดำเนินการตามหลักปฏิบัติดังนี้คือ วิธีการนิมนต์พระสงฆ์ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องนิมนต์4รูป ส่วนใหญ่จะนิมนต์4รูป แต่บางบ้านก็จะนิมนต์5รูป แล้วแต่ความสะดวกของเขา เพื่อวิธีการทอดบังสุกุลจะมีอุปกรณ์และสิ่งของที่ต้องเตรียมดังนี้ก็คือ บางบ้านเนี่ยจะมีการถวายผ้าอาบน้ำฝน ผ้าสบง หรือชุดไตรจีวร หรือบางคนอาจจะมีการถวายอังสะ ก็แล้วแต่ความสะดวกอย่างผ้าอาบน้ำฝนก็จะเป็นผ้าผืนที่นุ่งสำหรับพระอาบน้ำแทน แต่ถ้าเกิดสบงเนี่ยตามหลักพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือใช้สบงมาตั้งแต่บรรพกาลก็คือจะเป็นผ้านุ่งตามประวัติ ก็คือใช้ผ้านุ่ง ดังนั้นจึงมีการเรียกชักผ้าบังสุกุลโดยส่วนใหญ่จะใช้ผ้าสบง แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะเปลี่ยนจากผ้านุ่งมาเป็นอังสะอังสะก็เหมือนเสื้อของพระ ที่สวมใส่ ส่วนใหญ่พระก็จะนิยมใช้อังสะที่มีกระเป๋า5กระเป๋าเพราะว่าจะสะดวกในการเก็บของ ถ้าอังสะทั่วไปพระจะไม่ค่อยนิยมใช้อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์ หรือบางบ้านเนี่ย มี ทุนทรัพย์พอสมควรก็อาจจะถวายผ้าไตรจีวรเลย ซึ่งอาจจะเป็นทั้งไตรเต็ม หรือไตรคอง หรือไตรอาศัยก็แล้วแต่เขา แล้วก็สังฆทาน1ชุดหรือ4ชุดหรือ5ชุดตามแต่ว่าเรานิมนต์พระมากี่องค์เราก็สามารถถวายได้ ในนั้นอาจจะมีของที่เราจัดเองหรือของที่จำเป็นเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ ดอกไม้ธูปเทียน ไฟแช็กตามจำนวนพระที่เรานิมนต์มา ซองปัจจัยตามกำลังศรัทธา แล้วก็กรวดน้ำ แล้วก็น้ำหอมน้ำปรุง หลังจากที่นิมนต์พระมาแล้ว เราก็ต้องเตรียมสถานที่ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู อาจจะเป็นที่เก็บกระดูกหรือช่องกระดูกช่องบรรจุอัฐิส่วนใหญ่บางคนก็จะมีการทำความสะอาดเช็ดล้างหรือบางคนก็จะมีการทาสี แล้วเราก็หลังจากเริ่มพิธีก็คือเราจุดธูป1ดอกทำความเคารพ บางคนก็จะมีการเตรียมของไปให้ ญาติผู้ล่วงลับและวายชนก็มีแล้วแต่เราเลยขึ้นอยู่กับเราสะดวก แล้วก็มีการโยงสายสิญจน์อัฐิ มาให้พระภิกษุสงฆ์ทำการสวดชักบังสกุลที่นั่งสำหรับพระภิกษุสงฆ์ โดย จะนั่งตรงข้ามกับเจดีย์ประธานก็จะเป็นการจุดธูปเทียน แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ก็จะนำสวด แล้วก็บังสกุล หลังจากนั้นก็คือจะถวายของไม่ว่าจะเป็นผ้าอาบ ผ้าสบง ผ้าไตรอังสะ แล้วก็จะเสร็จพิธี หลังจากนั้นแล้วก็จะเอาอาหารให้กับผู้วายชน หรือญาติพี่น้องผู้ล่วงลับเราเนี่ยได้รับประทาน รอจนธูปหมดเราก็ลา ส่วนพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเมื่อท่านเสร็จขั้นตอน ท่านก็จะกลับ ก็จะเป็นการเสร็จพิธี ซึ่งการกระทำอย่างเงี้ยคือ อาจารย์ก๊อปปี้แนะนำว่าถ้าเกิดเราทำเนี่ยเราอาจจะทำหลาย ๆ คนก็ได้ อย่างเช่น พ่อแม่มีลูกหลายคน หรือว่าญาติพี่น้องหลายคนแล้วก็รวมกัน มันก็จะเหมือนเป็นการพบปะสังสรรค์ พาตัวเราไปหาพี่น้อง ไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไปบอกท่านไปบอกกล่าว หรือเราจะทำธุรกิจหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะช่วยส่งเสริมหนุนดวงเรากลับมา มันเป็นการเขาเรียกว่าเวลาทำอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับคน ก็จะมีดวงในเรื่องของผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ยหนุนดวงเราทำให้เราเนี่ยทำอะไรก็ไม่ค่อยติดขัด แล้วก็จะมีใคร เอ็นดูให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการทำบังสุกุล ควรจะทำอย่างน้อย1 ปีต่อครั้ง ก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ก็ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่สงสัยเกี่ยวเรื่องทำบุญสะเดาะเคราะห์ หรือดูดวงก็พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์ก๊อปปี้จะเข้ามาตอบให้ ก็ ติดขัดตรงไหน ค่อยๆใช้สติ คิดไปเรื่อยๆใจเย็นๆ ก็ช่วงสงกรานต์นี้ อาจารย์ขออวยพรให้ทุกๆคนเนี่ย เดินทางสะดวกปลอดภัย คิดสิ่งใดสมความปรารถนามีกายวาจาใจเป็นภาสารพัดนึกทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จทุกประการ ยังไงอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ขอให้ทุกๆท่าน โชคดีมีสุขเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ